คุณเคยสงสัยไหมคะว่าการขายตัวตนมันคืออะไรครูบาร์รอนจะบอกนะคะว่าการขายตัวตนมันคือสิ่งที่คุณเป็นอยู่นั่นแหละครับ คุณชอบอะไรสนใจอะไร คุณรู้ไหมว่าการที่คุณชอบอะไรสนใจอะไร แล้วคุณนำมันมาโชว์บนโลกออนไลน์ คนเขาสนใจคุณนะครับ แต่คีย์สำคัญมันคือถ้าตัวคุณเองนะครับนำสิ่งที่คุณชอบมาแก้ปัญหากับผู้คนด้วย มันโคตรว้าว เหมือนที่ครูบาร์รอนทำอยู่นะครับ คือครูเป็นคนหนึ่งที่ชอบมากๆเลยในการท่องเที่ยว ชอบพาลูกตาสองลูกตาเนี้ยไปดูสถานที่ใหม่ ๆ พอเราชอบแบบนี้ คุณรู้ไหมว่าครูทำอะไรกับมัน ครูก็ถ่ายคลิปให้ความรู้ด้วยครับ แล้วความรู้ที่ครูบาร์รอนให้คืออะไรรู้ไหมครับ มันก็คือธุรกิจที่มันมีเงินเข้าเร็วเท่าความคิดครับ เราอยู่ที่ไหนก็ได้ เราจะใช้ชีวิตแบบไหนก็ได้ แล้วคุณเข้าใจไหมว่าการที่เราอยู่ที่ไหนทำอะไรแล้วเงินมันเข้าเนี่ยมันโคตรฟิน ลองนึกภาพดูนะครับ คุณตื่นมาในสถานที่ที่สวยงามมากๆแล้วคุณไม่จำเป็นต้องพาตัวเองไปเข้างาน แต่คุณได้เงินทุกวัน เก็ตปะนั่นแหละคือสิ่งที่คุณต้องทำนี่คือการสร้างตัวตนที่ง่ายสุดในยุคนี้ครับ คือการเอาหน้าออกกล้อง และโชว์ความเป็นคุณให้คนเห็น เก็ตนะ